ไปโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนครับมื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งครับผมเพราะว่าพอดี น้องเพิ่นจะขายแพะเนาะครับเพิ่นจะขายแพะเพิ่นว่าจะขายหลายโตอยู่ครับผมเดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าแพะมันเป็นจังใดเพิ่นจะขายแบบใดเนาะครับเนาะมันจะมีหลายราคาเนาะพี่น้องเนาะก็ อันนี้บ้านอยู่บ้าน ห้วยซันเด้อพี่น้องเด้อตำบลทรงกุมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับอยู่หน้าเขื่อนอยู่หน้าโรงเรียนห้วยซันพี่น้องอยู่หน้าโรงเรียนห้วยซันเนาะครับผมเพิ่นมองก็อยากได้ก็จังมาหาเพิ่นเอาผมเดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรให้เนาะมื้อนี้ก็จะมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิขายแพะจักโตจักแม่ครับผม ลองไปสอบถามเพิ่นเบิ่งครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งแพะนำกันครับผม พี่น้องนี่บรรยากาศเพิ่นครับผมบรรยากาศบ้านเพิ่นเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะคุณ แพะเพิ่นเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็มันหลายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงมันหลายมันหลายมันก็เลยแบบปล่อยออกแน่พันเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าแล้งครับผมหน้าแล้งก็ อาหารก็หายากแน่เพราะว่าแพะมันก็หลายครับผมบ่คือยังหน้าฝนแต่นี่มันก็อยากปล่อยออกเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้วครับผมเพิ่นเลยว่าอยากจำหน่ายให้พี่น้องผู้ใดอยากแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมผู้ใดอยากแบ่งปันก็ มาเบิ่งกับเพิ่นได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ให้ครับผม เอาไปสอบถามเจ้าของเพิ่นครับผม น่าจุดไหนแน่นี่
มาทางพี่มาทางพี่
ไปพี่น้องตามเพิ่นไปเบิ่ง หม่องใดที่จะขึ้นจะขาย
ไอ้น้องลูกมันไปใส่หมดอ่ะ
นี่ ตัวไหนน้อนี่
นี่ตัวนึงอ่ะ นี่ตัวนี้
ไหนจะได้จะขาย
ตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้นี่ตัวหนึ่ง
นี่แม่ลูกนี่แม่ลูกเนี่ย
นี่ตัวหนึ่งนี่แม่ลูก
พูน
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
นี่แม่ลูก
จ้าได้นี่ข้างล่างนี่สองนี่
แม่ลูกอีกตัวหนึ่ง
นี่สอง นี่คู่หนึ่ง
ข้างล่างอีกบ่
จ้า เนี่ยแม่สาวนี่คู่หนึ่งนี่
อันนี้ก็ขายนี่
จ้าแม่สาวคู่หนึ่ง
นี่กับพี่น้องอยู่เนี่ย
นี่คู่หนึ่ง
เดี๋ยวบ่ได้พี่น้อง
นี่กับแม่นะจ้าเนี่ย
ตัวไหนตัวไหน
นี่ แม่สาวน้อยนี่
แม่สาวน้อยนี่บ่
แม่นเบิดละนี่
แม่สาวน้อยกับแม่ขายพี่น้อง
แม่สาวน้อยนั่น
นี่โอ้พี่น้อง
สีเผือกนั่นกับแม่น
สีเผือกกับแม่นไว้ที่
จ้า
พี่น้องไล่ๆเอาเด้อครับผมเพราะว่าเพมันหลายตัว <laughs> มันแล้วมันตัวใดครับผม
แล้วก็ นี่ตัวนี้ก็ลูกนี่
ตัวนี้ก็ขาย
จ้านี่ลูกมันน่ะงามงามได้ละ
แต่ลูกมันออกลูกงามบ่
งามงามลูกมันอ้วนงามตัว พี่ลูกยุพี่ละวะเพียลูกอ่ะตัดที่ลือยุเพีย
ได้ครับผม
เนี่ย
นี่บ่ลูกมันเนี่ย
เออ
โอ้นี่พี่น้องลูกมันครับผม
พ่อแม่เราเนี่ย
แม่ลูก
จ้า
นั่นแม่ นั่นแม่ในลูกเนาะ
เออ
โอ้นั่นแม่นั่นลูกครับผม
พ่อแม่แล้ว
โอ้มันลูกมันซ้ำใส่แม่ตัวน่ะ
แมน อ้วน แล้วก็อัน ใช่เนาะ
อีดำอีดำจ้อยกับลูก
ดำจ้อยก็ลูกสิขายบ่เนาะ
ก็
บ่
ขายรถ เพราะว่าเขาขายยกมันบ่มีปัญหาเนาะ
เออเฮาก็คงแยกๆไปเบิ่งหาพี่น้องเพิ่นอยากได้แยกนะแต่แยกให้เพิ่นซื้อแยกไปถ้าเพิ่นยกให้เพิ่นยกน่ะนะแล้วแต่พี่น้องเพราะว่าเฮาต้องแยกๆเพราะว่าบางคนพี่น้องเพิ่นก็ทุนบ่พอนะ
อ๋อ อ๋อ
เออเฮาต้องเฮ็ดแยกให้พี่น้องว่าแบบใดตัวใดแน่ครับผม
นี่ นี่ลูกกันนี่สองตัวนี่
นี่
นี่
นี่ครับนี่
ตัวนี้เนาะอืม
สองตัวคุณแม่มันไหนแม่มันบ่ค่อยนั่นเท่าใดบ่
อืม
แม่นบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
แข็งแรงก็เลยบ่อยากขาย ตั้งแต่สิปล่อยเอาแต่ลูก
ได้ลูกไปเนาะตัวนี้เนาะครับผม
เออ
แต่เฮาขายนี่ราคาประมาณกลางๆประมาณเท่าใดล่ะครับผมเฮาขายเป็นโตหรือว่าขายเป็นกิโลบอกพี่น้องแหน่
ขายเป็นโตจ้ะ
ขายเป็นโตเนาะเอาไปเป็นพันเนาะ
เป็นพัน
เป็นพันเด้อพี่น้องเด้อมันขายเป็นโตเพราะว่าแพะเพิ่นนี่เพิ่นเลี้ยงเป็นโตครับผมเพราะเพิ่นเลี้ยงอย่างสมบูรณ์เลยครับผมเพิ่นก็ขายเป็นโตเนาะ
นี่แม่นเบิดแล้วนี่
ตัวนี้ก็แม่นนี่พี่น้อง
กินอยู่นี่ แม่นนั่นในเทิงนั่นก็แม่นนั่น
แม่นจะเอา
แม่เทิงนี่ก็แม่น
แม่นจะเอาแบบยกก็ได้
แบบยกก็ได้
ครับผม
แบบยกก็ได้แบบ
จ้า
เดี๋ยวถ้าแบบยกเดี๋ยวผมจะซีดให้พี่น้องอีกครั้งนึงว่ายกมันมีจักโตจักโตเนาะเดี๋ยวจังเทียบให้พี่น้องเบิ่งเอาครั้งไปว่าแข้งขายแยกโตก่อนครับ
เป็นโตก็ได้ แยกโต
สำหรับพี่น้องคนใดทุนบ่ค่อยมันมีหลายเนาะต้องแยกให้เพิ่นก่อนว่าเพิ่นหาเพิ่นทุนหน่อยนะ <laughs> หาเพิ่นทุนหน่อยก็ต้องขายเพิ่นครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม นี่แหละพี่น้อง
ว่า
มันมีอันตัวที่เฮาขายแยกนี่มันมีทองอยู่บ่ล่ะครับ
มีทองก็มีจ้า
มี
บ่ครับ
ทองก็มี
ทองอยู่ 3 โต
มีทองอยู่3ตัวเนาะ เป็ดเสร็จแล้วขายแยกมันจักโตเดี๋ยวผมสิลงในคลิปไว้ให้ขายแยกจักโตเนาะ
ตัวเนาะ
เอาทับให้พี่น้องมึง
หนึ่ง
สี่ แม่ลูก
10 ตัว
สิโต
ขายแยก10ตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผม
10 ตัว 10 ตัว
ขายแยก10ตัวครับผมมันขายแยก10ตัวเนาะกับตัวมีทองก็มีเนาะ
โต
จ้าไม่ทองก็มีจ้า
ตัววัยรุ่นก็มีว่าติ
ไม่รุ่นจะหลายกว่า
โอ้วัยรุ่นหลายกว่า
ไม่รุ่นสี่
ไม่รุ่น
วัยรุ่น4เนาะ
รุ่นสี่
สี่
ครับวัยรุ่น4ตัว
ตัวแม่
ตัวนี้คือยังทองใหญ่แล้วตัวนี้
ตอนนี้ไก่ออกแล้ว
ตัวนี้ไปออกแล้ว
โอ้ตัวนี้พี่น้อง
ไก่ออก ไก่ออกหลายแม่อยู่
เพราะว่
โอ
ลังเทือกะมาเบิ่ง
้
านี่จะเอาไว้เป็น
เอาแม่ท้องลั
มาเบิ่งเอาเนาะ
แม่พันธุ์
งเทือกะ
ไว้แม่พันธุ์ต่อไป
คันถือใจแม่ท้องกะสิปล่อยน้ำพุ่น
นี่ อ๋อ
ตัวใหญ่พุ่น
แม่ทองผุนเนาะ
เออตัวใหญ่ๆไก่ออกคือกัน
แกออกคือกัน
จ้า
แต่ต้องมาเบิ่งเอาที่ฟาร์มเนาะ
เพราะ
เออมาคุยกันเอา
ว่าทับพร้อมกันทับพร้อมกัน
ครับมาคุย
บ่ได้ปล่อยแค่นี้ดอกกันว่า
ทับพร้อมกันเลย
ถือใจกันมาสิเอา
ถ้ามีงบหลายก็สามารถต่อรองกันได้เนาะ
จ้า
โอ้นี่พี่น้องเบิ่งอีตัวนี้มันคือยังตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้
ตรงบ่มันมักซนอยู่นี่พุ่นน่ะ
แม่น
อันนี้พ่อพันธุ์นี่
โอ้พ่อพันธุ์บ่เนี่ยเบิ่งพ่อพันธุ์อยู่พี่น้องเบิ่งพ่อพันธุ์พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อพันธุ์ พอมันผูกคอตายไปแล้ว
บ่โอ้พ่อพันธุ์มัน
<laughs>
พุ่นน่ะมันโอ้ ตรงพ่อบอกมันมักซนมักเล่นโอ้นึกว่าแต่ตัวแม่เว้ย
บ่นี่แม่มัน
บ่ นึกว่าแต่ตัวแม่พี่น้อง อันนี้มันผสมตัวนี้บ่นี่
ตัวแม่นี่แม่มันน่ะ นี่แม่มันน่ะ
นี่บ่แม่มัน
เออนี่แหละแม่เขา
โอ้นี่พี่น้อง
ลูกใหญ่กว่าแม่ละ
ลูกใหญ่กว่าแม่ลูกมันผสมได้ตัวนี้ ถ้าเลยบอกยัง
โอ้ยหมูนี่หมูท้องนี่แม่ลูกมันหมด
ได้แล้วได้ลูกแล้ว
อ๋อนี่พี่น้องมาเอาพี่น้องนี่พ่อพันธุ์มันเห็นเบิ่งพี่พ่อพันธุ์นี่
แม่นลูกเบิดเลย
พ่อพันธุ์บักยางรอ
โอ้บอกยังรอโอ้ยเจ้ารอไปเนี่ยจะทายเคียงๆเห็นแน่มันมักสน <laughs>
เจ้าจับด้วย
รอไปดูจับดูว่ามึงพ่อพันธุ์เป็นไงจะทายเคียงๆพี่น้องเบิ่งทายบันทายบันเทยนี่พี่น้องนี่ครับผมนี่มันถ่ายมันนี่ล่ะนี่พ่อพันธุ์มันครับผมนี่ ตัวที่ผสมพันธุ์ที่เพิ่นสิขายนี่พี่น้องก็เดี๋ยวพ่อพันธุ์มันพี่น้อง
นี่แหละพ่อพันธุ์น่ะ
พ่อพันธุ์นี่แม่นี่มันยังตามไปต่อยอยู่นี่อันนี้แม่มันพี่น้อง นี่แม่มันด้วยครับผมนี่โอ้ยเนาะนี่ครับผม
ครับแม่นทับเบิดแล้ว
ทับไปแล้ว
เหลือรอแต่เอาลูกมันอย่างเดียว
รอแต่เรื่องเดียว
ครับ
ครับผม นี่เห็นบ่
ทับแล้วทับแล้วมิตรลูกสุดรอนี่
ทับเบิดแล้ว
มันจะลูกสุด
แหละ
รอแต่เอาลูกมันอย่างเดียว
รอเนาะ โอ
มิตรลูกสุด้รอนี่แหละ
ยตัวใหญ่กระดอกนี่ตัวผู้นี่
มิตรลูกสุดรอนี่แหละ
งานเบิดเลยครับ
โตสุดยอดเลยเนาะ
หล่อไหมครับ
สุดยอดพอพันเนาะมันเป็นเลือดร้อยบ่จังใดนี่ตัวนี้
ไอ้
บ่เลือดสูง
สูง
บ่ได้สูงถึงว่าสิว่าถึงว่ามันงาม
บ่เลือดสูง
บ่ได้สูงพี่น้อง
มากหยอก
มักหยอกมันเองพี่เนี่ยมันหูดิพี่น้องบ่ได้สูงครับผม ก็ท่าเอาบักคันนี้มาบอกเบอร์โทรพี่น้องแน่นี่หาเพิ่นจะแบบ
098
เอามายืนอยู่พี่ที่เฮามายืนอยู่หม่องแพะหม่อง
เจ้า
บอกว่า
หยังพี่ตัว
ไป
เพิ่นจังสิเห็นว่าเป็นจังใดครับผม
บอกเพิ่น
098
098
098
436
436
436
3148 3148
3148
3148 0984363148เนาะ
จ้
ครับผม
ครับเบอร์ที่โทรหาเห็นบ่
า
ครับผม
เบอร์เดียวกันเนาะ
เบอร์เดียวกันครับ
จ้า
ครับผมเอาบอกพี่น้องในว่าตั้งอยู่ไสฟาร์มเพิ่นนี่แหม
อยู่
อยู่หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนห้วยชันครับ
ครับผม
หน้าโรงเรียนห้วยชันโค้งมาจากกัน มาฮอดกันวัดมาฮอดวัดแล้วก็โค้งมาหน่อยนึงเห็นอัน บอกว่าเดี๋ยวไป
หน้าโรงเรียนห้วยซัน
หน้าโรงเรียนห้วยชันเลยครับ
ตำบลช่องกุม
บนตรงกุ้มละ
อำเภอวัฒนานคร
ครับผม
จังหวัดสระแก้ว
ครับ
แต่พี่น้องเข้ามานี่โทรหาได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงบ่ครับ
ได้24 ชั่วโมงครับ
ได้24 ชั่วโมงนะพี่น้องเด้อ
ถึงจะไปหากฐินได้กับมาคือเก่าแต่แม่นว่าจะมาเบิ่ง
มาคือเก่าเนาะ ครับผมก็ให้ความสะดวกกับพี่น้องเนาะ
ครับ
พอได้จากเลือกแพงครับผมเนาะ
แต่มาบ่เห็นคนก็ รอซะก่อน
รอสก่อนเนาะ
โทรมาโทรบอกได้เลย
ครับผมแต่เฮาเข้ามาเลยมาวัดนี่มันจะอยู่ทำกับมาจากซ้ายมือเนาะ
ครับผมใส่มือพอดีติดปลอดภัย
ครับ ติดก่อไผ่เลยวัดช่องกุมอยู่ซ้ายมือได้พี่น้องติดก่อไผ่แล้วก็ตรงข้ามขวามือก็เป็นโรงเรียนเนาะ
ครับ ครับผม
ตรงข้ามขวามือก็เป็นโรงเรียนพี่น้องครับผมบ้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับผมฟาร์มผมเนาะ ทั้งหมดจักตัวนะที่เฮาขายแยกครับผม
10 โตจ้ะ
10 ตัวครับ
10ตัวเนาะทองก็มีเนาะ
ทองก็มี
ทองก็มี
ส่วนมากจะเป็นแม่สาว
คันอยากได้เพิ่มก็มาเบิ่งเอาในฟาร์มก็
อ๋อแม่สาว
เป็นแม่สาวแม่สาวแม่สาวจะหลายกว่า
มีจ้า
แม่สาวจะหลายกว่า
ครับ
อ๋อแม่สาวหลายกว่าแต่ว่าพันธุ์มันก็เป็นซุ้มหมู่นี่เนาะซุ้มที่ว่าตัวผู้ตัวงามนี่เนาะ
ครับ ตุ้ม ตัวปูนี่แหละ
ตัวผู้น้ำงามเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวปูนี่ไล่ทับ
ตัวภาพนี่ครับผม
ครับ
นี่ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าผมจะบ่เอาเอ็งโกมาทับเอาสายพันธุ์นี่มาทับอย่างเดียวเลยเขาข้อแดง
อ๋อเอาสายทับพันธุ์ทับอย่างเดียว
ครับ
ครับผม
สายพันธุ์ขาวข้อแดงทับอย่างเดียว
ขายข้าวแดงทับอย่างเดียวครับผม
พวกสายพันธุ์เอ็งโกก็ขายหมดแล้ว
ขายเบิดแล้ว
พ่อพันธุ์นี่
อ๋อพ่อพันธุ์ลุงนั่นเอาขายเบิดแล้ว
พ่อพันธุ์รุ่นนั้นขายออกหมดแล้วเหลือไว้แต่ขาวข้อแดง
เอาเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยที่ว่า
ที่เป็นพ่อพันธุ์
ถ้าเราสิเลี้ยงแพะมือใหม่นี่แนะนำพี่น้องแหน่หาเพิ่นมั่นใจในฟาร์มของเราแล้วเพิ่นสิมาเลือกซื้อน่ะเป็นจั่งใดครับผม
มันก็ดีครับแต่แม่นนั่นเราต้องดูแลมัน
อืม อืม ครับผม
ดูแลคอกให้ดีคอกให้ต้องสะอาด
อืม อืม
สะอาดทุกมื้อของท่านก็อาทิตย์หนึ่ง
อืม ครับผม
ดูแลความสะอาดเทื่อหนึ่งคอก
ครับผม
ให้มันปลอดโปร่งอยู่ตลอด
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ปล่อยมันออกมาเล่นข้างนอกอย่าให้มันอย่าขังให้มันโดน
ครับผม
ถ้าเรามาอยู่ปึ๊บแล้วก็ถ้าเราบ่อยู่เราก็ขังมันไว้
ครับผม
ถ้าเราอยู่เราก็ค่อยเปิดออกมาให้มันเล่น
ครับผม
ให้มันเล่นให้มันร่าเริง
อ๋อ
มันจะได้แข็งแรงแล้วมันจะบ่มีโรคภัย
ครับผม อ๋อ ครับผม
เขาถามหา
จะไม่เครียด
ครับผม
มันจะบ่เครียดถ้ามันเครียดหลายมันจะเกิดอาการร่างกายมันจะผอม
อืม ครับผม
ผอมแล้วบัดนี้มันก็เครียดจัดมันก็จะตำกันเองแล่นตำกัน
อืม ๆๆ ครับผม
ตำตัวนั้นแน่ตำตัวนี้แน่ตำตัวน้อยแน่
ครับผม
นี่มันจะเป็นแบบนี้แต่แม่นว่าเราทำความสะอาดแล้วอยู่แบบสบายๆปล่อยมันร่าเริงจั่งซี้มัน
อะไร
อืม
ก็จะบ่เป็นหยัง
ครับผม
ถ้าอยากได้แม่ท้องเพิ่มกันมาเบิ่งเอาจ้า
แล้วก็ว่า ถ้าเราอะพี่น้องเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นเกิดแพะเป็นจั่งใดจั่งใดเพิ่นสามารถปรึกษาหลังการขายได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ ให้ความแนะนำกับพี่น้องหลังการขายเนาะ
ครับ
เออ ว่าเพิ่นอย่างเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นน่ะเนาะ
ยังเฮ็ดบ่เป็นก็มาปรึกษาได้โทรมาปรึกษาได้โลด
เออ โทรมาปรึกษาเนาะ ปรึกษาได้เด้อเนาะ
ถ้าอันใดรู้ก็จะบอกอันใดบ่รู้ก็แนะนำกันเอา
ครับผม ครับแนะนำเพิ่นเอาเนาะ เออหาพี่น้องเพิ่น
ผมก็ บ่เก่งปานใดดอก
ครับ
ก็เบิ่งสืบ
มาแลกเปลี่ยนมาแลกเปลี่ยน
เบิ่งเขาแหน่แลกเปลี่ยนกันแหน่
ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
กันเอาแลกเปลี่ยนความรู้กันเอา
ก็ เรียนรู้มาแหน่
อืม ครับผม
เรียนรู้ด้วยตัวเจ้าของแหน่
ครับ
เรียนรู้จากคนอื่นแหน่
ครับผม
แล้วก็มาผสมผสานกันเบิ่งว่า
ครับผม
มันตรงกับเจ้าของเลี้ยงบ่
ครับ อืม
เพราะว่าคนอื่นเขาเลี้ยงแบบนั้นเรามาเลี้ยงแบบนี้ แล้ววันนี้เรามาเลี้ยงตามเขาแล้วมันบ่ตรงเป้าที่เราต้องการเรา
อืม ๆๆ อือ ๆ ๆ
ก็เอาตามแนวของเรา
เออครับผม
เอาตาม แนวทางของเราเอง
อืม
สมมุติว่าเขาเลี้ยงโดยอาหารเราเลี้ยงโดยธรรมชาติจั่งซี้
อืม อืม ครับผม
บัดนี้เราเอาส่วนของเขาเนี่ยมาเรียนรู้เบิ่งเพราะว่านี่มันบ่คือ
อื ม ๆ อือ ๆ ๆ
ถ้าแม่นว่ามันบ่คือเราก็เอาตามที่เราเรียนรู้มาเองนี่
ครับผม
รู้เองเรียนรู้ของเราเองเนี่ย
อ๋อ ครับผม อืม
มันจะดีกว่ากัน
ดีกว่ากันเนาะ
แต่แม่นว่าของเขาเราเอาของเขามาลองเฮ็ดเบิ่งคือว่าซื้อหัวอาหารซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อพวกหัวอาหารมาเสริม
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันก็บ่อ้วน
อือ ๆ ๆ ๆ
บัดนี้เราลองมาเฮ็ดโดยวิธีโดยธรรมชาติคือเอากฐินให้มันกินนี่เอากฐินแหน่เลี้ยงแปลงหญ้าแหน่
อือ ๆ ๆ ๆ อือ ๆ
ถ้าผู้ใดมีที่ทางก็ไถนาไถแล้วก็เอาหญ้าแพงโกลามาลง
อ๋อ
ตัดหญ้ามาเลยตัดหญ้าแล้วก็มาสับๆๆแล้วก็ให้เขาไถ
ครับผม อื ม
หว่านเลย
อ
หว่านแล้วก็เอารถเหยียบน้ำหด
ืม อืมอืม
แล้วเฮ็ดสปริงเกอร์ขึ้น
อ๋อ
บัดนี้ มันจะกินดี
กินดีแม่นบ่
ครับ
อ๋อ มันก็สามารถแทนกฐินได้เนาะ
สามารถแทงกฐินได้ 100% เลย
อืม 100% เลยพี่น้องครับผม อืม สำหรับคนมีที่หลายเนาะ
ครับแล้วกินดีพร้อม
อืม กินดีพร้อม
เอามาปุ๊บนี่บ่เหลือ
บ่เหลือแม่นบ่
เพราะว่ามันเป็นหญ้าแพงโกลาโดยเฉพาะของมันเลยโดยตรงเลย
อ๋อ โดยเฉพาะของแพะแม่นบ่
ครับ
อ๋อ พี่น้องครับผม
ถ้าสมมุติว่าหน้าแล้งจั่งซี้ หน้าฝนถ้าเป็นหน้าฝนเขาก็ตัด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 มาแล้วมาตากแห้งไว้
อ
เขาตากืแห้งไว้ก่อนหน้าฝน
ม อืม
ตากแห้งไว้แล้วเขาก็เฮ็ดเป็นอันแบบหอยก็ได้
อ
แบบหอยมันไว้
ื มอืมๆๆ
แบบหอยแล้วก็หรือว่าสั้นเขาก็เฮ็ดเป็นร่างตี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 เป็นสั้นเป็นสั้น
อ
เอามาโปะไว้ในคอกมันก็ดึงกินเองแบบงานละ
ืม อืม อ๋อ
ที่แรกข้อยก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นอันพวกฟาง
อ๋อ
มันบ่แม่น
บ่แม่น
มันเป็นหญ้าแพงโกลา
แต่ว่ามันแห้งมันก็กินดีบ่
แห้งกินดี
หรือว่าให้มันกินแต่สด
สดก็กิน
สดก็กินแห้งก็กิน
แห้งก็กินแห้งก็กินดี
อ้าว อ๋อพี่น้องแห้งก็กินดีครับผม
แห้งแห้งกินดี กินอย่างดีเลยผมก็เข้าใจผิดว่าเป็นนั่นพวกกันหญ้าเนเปีย
อ๋อแพงกะลาว่าติ
มาได้แท้บ่แม่น ฝึกอันไปศึกษาเบิ่งไหมมันบ่แม่นมันเป็นหญ้าแพงโกลา
อ๋อแพงกะลานี่เป็นหญ้าของแพะเพิ่นโดยตรงเลย
ของแพะโดยตรงเลย
อ๋อพี่น้องครับผมนี่ได้ความรู้หลายพี่น้อง
มัน ถ้าว่าบ่มีหญ้าแพงโกลานี่ ก็เอาพวกกัน หญ้ากฐิน
อืม
กฐินนี่ก็เป็นหลักหนึ่ง
อ๋อกะทิหลักหนึ่ง
กฐินนี่
อืม
กฐินถ้าบ่มีกฐินก็หญ้าแพงโกลา
ครับผม
ถ้าบ่มีอันแพงโกลาก็กฐิน
ครับผม
สองอย่างนี่มันจะควบคู่กันสิดีเลย
อ๋อควบคู่กันดีเนาะอืมครับผม
ครับ นี่ผมบ่มีซื่อๆ ถ้าบ่มีผมก็จะเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม เฮ็ดคือจั่งเขาหั้นล่ะเนาะครับผม
เฮ็ดให้เขาข้อยปรึกษาเบิ่งแล้วพวกงัวควายนี่เขาเอาตัวนี้ละ
อืม
เขาย่างตัวนี้แล้วก็ถามว่าโอ้บ่ต้องมาหาตากฐินดอกนี่เอาหญ้าแพงโกลานี่ไปปลูกรถหรือบ่ซั่นเอาไปให้มันกินลองเบิ่งนี่บ่เชื่อข้อยนี่เอาไปปุ๊บ
อือๆๆๆ อ๋อ อ๋อ
กินเลย
อือๆๆๆ
กินเบิดบ่เหลือเอามารถหนึ่งเจียงตับเลย
อ๋อ
หญ้าแพงโกลานี่ลุ่มใส่เลย
เออๆ อ้อ
มันเป็นอาหารของมันโดยตรงเพิ่นว่า
ของมันโดยตรงว่าติเด้อ
เขาก็เอาหญ้าแพงโกลานี่ไปเลี้ยงงัว
อ
งัวกินประจำ
ืม อือๆๆ
รุ่มไปวันนี้เขาก็อัด อันนี้ละอัดเฟือง
ครับผม
วันนี้ข่อยคิดว่ามันเฟืองมันบ่แม่น
อืม อ๋อ
มันเป็นหญ้าแพงโกลา
อ๋อผมก็เห็นมันเส้นน้อยๆเนาะเส้นน้อยๆผมก็เห็นอยู่เส้นน้อยๆ
ที่เขาเฮ็ดเป็นสวน ครับ ครับ
เออ
เป็นม้วยแห้งๆเนี่ยเขาไปตากแห้งเขาตัดแล้วเขาตากแห้งไว้รอหน้าฝน
อื ม อืม อืม
พอเอาหน้าฝนเขาบ่ต้องไปหาตัดเลยเขาเอาหญ้าแพงโกลาแห้งๆที่เขาเฮ็ดไว้นี่
อือๆๆ
ไปห้อยไว้กับในคอกนี่
อืมอ๋อให้มันกินเลย
ให้มันกินเลยมันดึงกินนั่นละสืบาย
อ มครับผม
แต่ว่ามีส่วนหนึ่งแต่ผู้ใด อันบ่อยากจะอันก่อไฟ
อืมๆ
ก็เอาอันไอ้ยากันยุง
อ๋อยากันยุง
ลาเวนเดอร์ แต่ว่ามันจะเปลืองแน่
ครับ
เปลืองแต่ว่ามันปลอดภัยกับสัตว์เฮา
อื
ปลอดภัยกับพวกแพะน้อยแพะใหญ่
ม อืม
ถ้าเอาบ่ทันก็ตายนะ
อ๋อ
กระโดดใส่อันกองไฟ
ครับผม
ของผมโดนแล้วตัวนึงนี่
โดนเคยมีประสบการณ์แล้วแม่นบ่
มีประสบการณ์แล้วโดดใส่นี่เอาก็เกือบบ่ทัน
อืมพี่น้อง ครับผม
แต่ว่าอีกคอกนึงเอาบ่ทันเลยตาย
ครับนะพี่น้องครับผม ที่เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วเพิ่นยังมีหลังการบริการเนาะมีหลังบริการให้คำปรึกษาได้เนาะพี่น้องมั่นใจได้เลยครับเพิ่นขอบคุณครับผมเพราะว่าเพิ่นจะดูแลแพะเพิ่นนี่ว่าพี่น้องซื้อไปแล้วหรือว่าเป็นจั่งใดจั่งใดการดูแลหรือว่าการรักษาการกินอาหารเป็นจั่งใดก็เพิ่นก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมเพิ่นให้หลังบริการการขายเนาะพี่น้องเนาะเอาๆชื่อหยังเนาะชื่อบ่ทันได้ถามชื่ออยู่
ครับ โอ้ซื้อนะครับ
ชื่อนาเนาะ
ครับผม
ณบ้านห้วยซันเนาะตำบลสมกุมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับผมเดี๋ยวพี่น้องคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ